ท้องทะเลอันสวยงามมันอาจจะเป็นสถานที่ชื่นชอบของใครหลายคนแต่มันไม่ใช่สำหรับพวกเขา เมื่อระหว่างที่คนกลุ่มหนึ่งกำลังเดินทางไปถ่ายทำรายการเครื่องบินของพวกเขาดันเกิดขัดข้องมันทำให้พวกเขาต้องมาติดอยู่กลางทะเลและโชคก็ไม่ดีนักเพราะตรงนั้นคือที่อยู่ของฉลามอันดุร้ายและหิวโหยเรื่องราวจะเป็นยังไงก็มาติดตามได้ในการสรุปเรื่องราวของ Surround ห้อมล้อมฝูงนรก หญิงสาวคนนี้มีชื่อว่าลินซี่และในตอนนี้เธอกำลังถ่ายทำวิดีโอสุดท้ายของเธอถ้าใครเกิดมาเจอวิดีโอนี้เข้าฝากบอกพ่อแม่ของเธอด้วยเธอรักพวกเขามากและวิดีโอก็ตัดไป หนึ่งวันก่อนหน้านั้นลินซี่และกลุ่มเพื่อนกำลังเดินทางไปถ่ายทำรายการมันคือรายการดำน้ำซึ่งครั้งนี้มันจะพิเศษกว่าทุกครั้งพวกเธอจะไปยังเลนล็อกคอฟมันเคยเป็นสถานที่ดำน้ำอันโด่งดังแต่มันก็ปิดตัวไปด้วยเหตุผลบางอย่างนักบินเองก็พยายามที่จะเตือนพวกเธอแต่พี่สาวของลินซี่ก็ยังยืนยันที่จะไป การเดินทางของพวกเธอได้เริ่มต้นขึ้นอีแวนผู้เป็นตากล้องเองก็เริ่มถ่ายทำรายการและจู่ๆเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่อปีกของเครื่องบินเกิดขัดข้องมันทำให้เครื่องบินของพวกเขาพุ่งตรงลงสู่ทะเล ลินซี่ฟื้นขึ้นมาอีกครั้งรอบตัวของเธอไม่มีใครอยู่เลยแต่เธอดันเห็นบางอย่างเข้าซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่เธอไม่ค่อยอยากเห็นนักฉลามตัวหนึ่งกำลังว่ายวนอยู่รอบตัวเธอแต่แล้วเธอก็ได้เจอกับสาวผิวสีเข้าแล้วพอพวกเธอว่ายน้ำกันมาสักพักพวกเธอก็ได้เจอกับเซฟซึ่งเซฟเองก็พาไปหานักบินสภาพของนักบินไม่ค่อยดีนักเขาได้รับบาดเจ็บจากการตกของเครื่องบินและเขาก็ได้บอกกับลินซี่มันจะไม่มีใครมาช่วยพวกเธอเครื่องบินของพวกเราบินปิดเรดาร์เพราะที่นี่มันกลายเป็นเขตอนุรักษ์เนื่องจากมีการพบเจอฝูงฉลามทางเดียวที่พวกเธอจะรอดไปได้พวกเธอจะต้องไปเปิดสัญญาณที่หางของเครื่องบินสาวผิวสีก็ดำลงไปที่ใต้น้ำหางของเครื่องบินอยู่ลึกไปไม่มากนักพวกเธออาจจะทำได้แต่แล้วนักบินก็เสียชีวิตลงสาวผิวสีได้เจอกับแพยางเธอกับลินซี่จึงขึ้นไปหลบบนนั้นส่วนทางด้านของเซฟเขาบอกจะว่ายไปที่จุดดำน้ำนั้นให้ตรงนั้นมันมีเสบียงฉุกเฉินถ้าไปถึงได้พวกเราก็รอดแต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นฉลามสามตัวมุ่งหน้ามาหาเซฟและเขาก็กลายเป็นอาหารของพวกมันลินซี่กับเซฟพวกเขากำลังคบกันอยู่แต่เซฟเองก็ดูเหมือนมีความลับอะไรบางอย่างกับพี่สาวของเธอซึ่งลินซี่ก็พยายามที่จะเชื่อใจเขาลินซี่พยายามจะว่ายน้ำไปช่วยเซฟแต่มันก็ไม่ทันซะแล้วฉลามเปลี่ยนเป้าหมายมาหาลินซี่แต่เธอก็สามารถหนีมันขึ้นมาได้อย่างฉิวเฉียดลินซี่เสียใจไปอย่างมากเซฟเหมือนกับทุกอย่างของเธอเธอหลงรักเซฟตั้งแต่แรกเห็นเซฟเองก็เช่นกัน ลินซี่กับสาวผิวสีได้นั่งคุยกันสาวผิวสีเธอเคยไปรบเธอเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วหน่วยของเธอติดอยู่ท่ามกลางห่ากระสุนแล้วเห็นสร้อยคอนี้ไหมเธอได้มันมาจากเพื่อนร่วมรบเขาถูกยิงบาดเจ็บสาหัสและเขาก็ไม่มีญาติพี่น้องเขาได้บอกกับเธอเอาไว้ถ้าเธอรอดไปได้ให้เธอช่วยเก็บสร้อยเส้นนี้ไว้แล้วก็ใช้ชีวิตส่วนที่เหลือแทนเขา และหลังจากลินซี่ได้ฟังเรื่องนี้เธอก็มีแรงฮึดสู้อีกครั้งทั้งสองคนรวบรวมอุปกรณ์ดำน้ำเท่าที่จะหาได้พวกเธอจะไปเปิดสัญญาณที่อยู่ด้านล่างแต่เรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นฉลามได้ว่ายมาชนแพยางทั้งสองคนตกลงไปอยู่ในน้ำลินซี่สามารถขึ้นแพมาได้แต่ระหว่างที่เธอจะช่วยสาวผิวสีมันก็ไม่ทันซะแล้วตอนนี้เธอกลับมาโดดเดี่ยวอีกครั้งเธอแทบจะไม่มีแรงทำอะไรแล้วเวลาก็ล่วงเลยผ่านไปเรื่อยๆในที่สุดฉลามก็ว่ายไกลออกไป ลินซี่จึงใช้โอกาสนั้นดำไปที่ด้านล่างในที่สุดเธอก็สามารถเปิดสัญญาณได้สำเร็จแต่ฉลามก็ว่ายมาเจอเธอเธอจึงใช้ไฟที่เจอไล่มันไปและเธอก็สามารถขึ้นมาบนแพได้สำเร็จพอเธอขึ้นมาด้านบนอีแวนผู้เป็นตากล้องก็ลอยมาใกล้เธอเธอพยายามที่จะช่วยเขาแต่เขาได้มีแค่ครึ่งตัว และฉลามก็ลากเขาไปกินเหลือไว้แค่กล้องตัวหนึ่งเท่านั้นลินซี่จึงอัดวิดีโอสั่งเสียเธอกำลังคิดที่จะฆ่าตัวตายแต่มันไม่ใช่เธอไม่ได้อยากตายเธออยากที่จะมีชีวิตรอดกลับไปเธอจึงหาไม้แถวนั้นแล้วพายเรือต่อไปเรื่อยๆถ้าเธอยังอยู่กลางทะเลแบบนี้เธอได้ขาดน้ำตายก่อนมีคนมาช่วยแน่แต่ระหว่างที่เธอกำลังพายอยู่นั้นฉลามก็พุ่งมากัดแพยางแต่เธอก็กระโดดขึ้นแพที่อยู่จุดดำน้ำได้ทันเวลาเธอรีบกินน้ำและปฐมพยาบาลเบื้องต้นที่นั่นมีวิทยุสื่อสารและผู้ขอความช่วยเหลือเธอจึงรีบขอความช่วยเหลือทันทีที่เหลือก็แค่นั่งรอความหวังเท่านั้นแต่ระหว่างที่เธอนั่งรออยู่นั้นเธอก็เห็นพี่สาวของเธอลอยมาตามน้ำขาของเธอหักทั้งสองข้างลินซี่จึงรีบโยนเชือกไปช่วยเธอฉลามพุ่งตรงมาหาพี่สาวของลินซี่แต่เธอก็สามารถช่วยพี่สาวไว้ได้ทันเวลาเธอได้ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้พี่สาวซึ่งอาการของเธอไม่ได้แย่นักเธอยังสามารถลุกขึ้นยืนได้และระหว่างนั้นก็มีคนติดต่อมา มีเรือลำหนึ่งกำลังตรงมาหาพวกเธอแต่เมื่อพวกเธอขอความช่วยเหลือคนพวกนั้นกลับไม่สนใจ สองคนนั้นไม่ได้มาช่วยเหลือทั้งสองคนมาล่าฉลามแต่ฉลามพวกนั้นก็มีกำลังมหาศาลมันจึงลากพวกเขาไปกินทั้งสองคนเองก็คิดแล้วเรืออยู่ใกล้แค่นี้ถ้าพวกเธอสามารถฆ่าฉลามได้พวกเธอก็อาจจะว่ายน้ำไปที่เรือได้พี่สาวจึงใช้เชือกผูกกับหินที่อยู่แถวนั้นส่วนลินซี่เธอก็ใช้เลือดของตัวเองล่อฉลามและทุกอย่างก็เป็นไปตามแผนพวกเธอสามารถฆ่าฉลามตัวหนึ่งได้แต่หินที่อยู่แถวนั้นเองก็หมดแล้วลินซี่รีบว่ายไปเก็บฉมวกที่อยู่แถวนั้นแต่ฉลามก็กำลังพุ่งมาหาเธอ มันจะไม่ทันเวลาแล้วพี่สาวจึงกระโดดลงไปช่วยเธอใช้มีดแทงไปที่ตาของฉลามแต่เธอเองก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสเช่นกันพี่สาวรู้ว่าตัวเองจะไม่รอดแล้วเธอจึงสารภาพเรื่องทั้งหมดกับลินซี่เธอเคยอ่อยเซฟเธอรู้ว่ามันผิดแต่เธอก็อิจฉาลินซี่เธอแอบชอบเซฟมานานแล้วแต่เซฟเองก็ไม่สนใจ แล้วพอลินซี่เข้ามาเธอก็แย่งเซฟไปจากพี่สาวและรู้อะไรไหมลินซี่ถึงเธอจะอ่อยเขาแค่ไหนเขาก็ไล่เธอไป เขาบอกว่าเขารักเพียงแค่ลินซี่เท่านั้นและในทริปการดำน้ำครั้งนี้เขาก็ตั้งใจจะขอเธอแต่งงานพอลินซี่รู้เธอก็ถึงกับร้องไห้ออกมาและพี่สาวก็เสียชีวิตลงตอนนี้เธอไม่สนใจอะไรทั้งนั้นเธอใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อแล้วก็ใช้ฉมวกยิงใส่ฉลามตัวนั้นเธอตึงมันไว้กับเสาแล้วก็จัดการลงมือเผาฉลามทั้งเป็นเธอรีบใช้โอกาสว่ายน้ำไปที่เรือลำนั้นและเธอก็ทำได้สำเร็จเธอพยายามที่จะสตาร์ทเครื่องแต่ฉลามก็พุ่งขึ้นมาบนเรือเธอเห็นถังออกซิเจนที่อยู่บนเรือลำนั้นเธอจึงกระแทกมันด้วยประแจ แล้วก็ใช้มันเป็นกระสุนในการฆ่าฉลามและสุดท้ายเธอก็ทำมันได้สำเร็จลินซี่ได้รับการช่วยเหลือซึ่งพวกเขาได้รับสัญญาณจากตอนที่ลินซี่ดำน้ำลงไปเปิดถึงแม้ว่าลินซี่จะได้รับความช่วยเหลือแต่ความสูญเสียที่เกิดขึ้นมันจะอยู่กับเธอไปตลอดกาลทั้งการจากไปของพี่สาวที่ช่วยชีวิตของเธอเอาไว้ รวมถึงผู้ชายที่รักเธอที่สุดอีกด้วยหกเดือนผ่านไป ลินซี่ได้กลับมาอัดวิดีโออีกครั้งเธอได้บอกกับผู้ชมทางบ้านพวกคุณรู้อะไรไหมการที่มันจะทำวิดีโอหนึ่งขึ้นมาได้มันไม่ใช่อะไรที่ง่ายๆอะไรล่ะที่จะทำให้ผู้ชมสนใจ มันต้องใช้การทุ่มเทอย่างมากและพี่สาวของเธอเธอทำมันอย่างเต็มที่จนวาระสุดท้ายของชีวิตและลินซี่เธอก็จะถ่ายทำวิดีโอต่อไป เพื่อสานต่อสิ่งที่พี่สาวได้ทำเอาไว้ และเซอร์ลาวก็จบลงแค่นี้ครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับหนังเรื่องนี้มันเป็นหนังที่ตื่นเต้นดีนะครับแต่ด้วยความที่มันเป็นหนังเกรดบี มันจึงมีน้อยคนนักที่รู้จักมันก็มาถึงช่วงเก็บความรู้กันแล้วนะครับและเหตุการณ์ในครั้งนั้นถูกตัดสินว่าเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นโดยไม่ตั้งใจ ลินซี่จึงรอดตัวจากการถูกดำเนินคดีในข้อหาบุกรุกซึ่งตัวของลินซี่เองเธอก็ไม่ได้รู้ตั้งแต่ต้นว่าที่นั่นเป็นเขตสงวนและเธอจะไม่ให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกตอนนี้ทุกคนได้จากเธอไปแล้วแต่เธอจะไม่มีวันลืมพวกเขาเธอจะสานต่อสิ่งที่พวกเขาได้เริ่มเอาไว้ และพวกเขาก็จะอยู่ในใจของเธอไปตลอดกาลความดุของฉลามนั้นแตกต่างไปตามสายพันธุ์นะครับบางชนิดก็ดุมากบางชนิดก็ดุน้อยแล้วความจริงฉลามไม่กินคนนะครับแต่มันเป็นเพราะเราไปบุกรุกเขตของฉลามมันจึงคิดว่าเราเป็นอาหารแล้วความจริงอีกข้อที่ตรงข้ามกับภาพยนตร์ที่เราเห็นกันจริงๆแล้วโอกาสที่เราโดนฉลามกัดมันมีน้อยมากๆในหนึ่งปีมีคนตายเพราะฉลามประมาณ สี่ห้า คนแต่รู้อะไรไหมครับในหนึ่งปี มนุษย์ล่าฉลามกว่า ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านตัว ทีนี้ก็รู้กันแล้วใช่ไหมครับว่าฝ่ายไหนกันแน่ที่ต้องกลัวการถูกกินและนี่ก็คือทั้งหมดของวันนี้ครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่รับชมจนมาถึงตอนนี้ สวัสดีครับ